ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์ เราจะนำสิ่งดีๆปาฏิหาริย์ดีๆมาสู่ท่านผู้ชมในรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์ที่ช่องไทยวิชั่นนำสิ่งดีๆมาสู่ท่านผู้ชมแห่งนี้นะครับปกติรายการนี้จะอยู่เวลาบ่าย 3 โมงแต่วันนี้เลิกดีงามดีนะครับได้ย้ายเวลามาอยู่เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ 19 นาฬิกานะครับพบกับผมเป็นประจำอาจารย์ธาดานะครับในรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์นี้จะเป็นสำหรับที่ท่านเพิ่งมาเปิดดูใหม่ณเวลานี้นะครับผมก็รู้ว่ามีแฟนคลับรายการเก่าๆจากบ่าย 3ก็รอดูอยู่นะครับ ถ้าท่านเพิ่งเปิดมาเอ๊ะรายการนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับเกี่ยวกับปาฏิหาริย์สิ่งลี้ลับเรื่องใดที่ท่านอยากจะรู้งานข่าวการกุศลเรื่องลี้ลับต่างๆเราจะไปเจาะลึกพาไปหาเจอตัวจริงเสียงจริงและวันนี้ก็เช่นกันนะครับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเคยออกในรายการแล้วตอนบ่าย 3นะครับแต่มีแฟนคลับเรียกร้องมาอีกว่าอยากจะดูเรื่องราวของเพชรพญานาคและพระธาตุว่ามาจากไหนมาอย่างไรจะบูชาได้อย่างไรนะครับและวิธีการบูชาเอาไปใช้นี่ดีอย่างไรนะครับเราก็จะพาตัวจริงเสียงจริงเรียกว่าเป็นพระแม่เลยนะครับเขามีทั้งสายยานขององค์พระแม่อยู่ในตัวนะครับอยู่ในองค์ท่านนะครับและเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาและท่านก็เป็นผู้ให้จัดจำหน่ายพวกนี้เราจะเรียกว่าให้จำหน่ายดีกว่าเรียกว่าบูชาดีกว่าเพราะบางท่านเอาไปบูชานะครับ ทีนี้ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับในช่วงเริ่มรายการนะครับร่วมสร้างวิมานพระแม่มหาภัทรกาลีกันกับผมนะครับอาจารย์ธาดาและอาจารย์เล็กสุริยเทพแห่งหนังสือพลังเทวะนะครับ เราจะสร้างกันตรงข้ามตลาดอตก.ตรงลานจอดรถของตรงที่เป็นผับตรงบาร์ตรงนั้นนะครับพอดีเขาให้ที่ดินผมมานะครับแล้วจะสร้างพระแม่นะครับจะสร้างเป็นพระแม่มหากาลีจงจตุจักรนะครับเพื่อให้ทุกคนสาธุชนต่างๆมาบูชานะครับรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับติดต่อนะครับทำบุญ200 บาทรับพระพิฆเนศทรงหนูหรือทางภาษาเขาจะเรียกว่าทรงวิชัยคณปตินะครับ หรือเลือกรับองค์พระศิวะโพเลนาถนะครับคือองค์ศิวะประทับอยู่บนเขาไกรลาศ1องค์นะครับถ้าทำบุญ200 บาทแล้วก็ทำบุญ500 บาทรับพระแม่มหากาลีกันเป็นเนื้อโลหะจากอินเดียติดต่อไปที่อาจารย์เล็กสุริยเทพนะครับ081นะครับ808 085ขอโทษทีนะครับ085 801 0755นะครับ085 801 0755และนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับใครที่ได้ชมรายการผมก็คงได้รับโชคลาภไปกันเต็มที่นะครับเลขมงคลประจำสัปดาห์นะครับไปใกล้ๆตอนวันที่1วันที่16นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นีสุริยเทพหรือเทพพยากร 1900 222 069 นะครับ1900 222 069 เรื่องประชาสัมพันธ์มีอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าดีจังเลยอาจารย์ธาดานะครับอาจารย์ธาดา ซีแคลนะครับเป็นสาหร่ายนะครับ แคลเซียม ทำจากสาหร่าย ทะเลอันนี้นะครับเขาบอกว่าดีจังเลยอยากให้แนะนำฝากข่าวบอกต่อนะครับว่า เขาบอกใช้5วันถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ปวดกระดูกปวดข้อนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยและผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองต่างๆที่เรื่องต้องกินแคลเซียมบำรุงอันนี้เขาแนะนำมาผมก็เลยมาแนะนำต่อสิ่งดีๆนะครับผมก็อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับ 0883913377 นะครับ081 088 391 3377 นะครับ ซีแคลนะครับ สารสกัดแคลเซียมจาก สาหร่ายทะเลจากประเทศไอซ์แลนด์นะครับลองไปดูนะครับเขาบอกรับประกันนะ5วันเห็นผล5วันเห็นผลนะครับ 088 391 3377 นะครับทีนี้หลายคนว่าเอ๊ะสัปดาห์หนึ่งเจอกันครั้งเดียวไม่สะใจน้อยไปนะครับก็สามารถติดต่อผมได้โดยดูผ่านเว็บไซต์นะครับด้านล่าง www.patihan.com นะครับหรือจะดูคลิปเก่าๆนะฮะในเว็บไซต์นี้ก็มีนะครับบางคนนะครับก็เล่น BB ก็ add อาจารย์ไปนะครับ 26bboyddoc 3388 26bboyddoc 3388 นะครับหรือนะครับหรือ เราจะใช้การ เขียนจดหมายมาที่ตู้ปน33ปนฝสันติสุขกรุงเทพ10113 ก็ได้ครับวันนี้นะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นคืออาจารย์ณิชามาแต่ไม่เพียงเท่านั้นถ้าท่านพูดเข้ามาพูดคุยกับในรายการนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ขอเปิดสายเราจะ SMS มาพูดคุยได้ตลอดทุกช่วงรายการแต่ช่วงสุดท้ายรายการเราจะเปิดสายนะครับ SMS มาที่นะครับข้อความที่คุณอยากรู้อยากพูดคุยมาที่ 4642605 4642605 พิมพ์ข้อความของคุณที่ต้องการส่งมาที่ 4642605 อาจารย์ณิชามีของดีมาแจกคือพระธาตุสุบินนะครับพระธาตุเข้าบินใช่ไหมพระธาตุเข้าบินนะครับกับพระธาตุศิวลีนะครับ จะเป็นมาอย่างไรเอาไปบูชาอย่างไรเดี๋ยวรอพบกันกับอาจารย์ณิชาเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะพบกับอาจารย์ณิชาธาตุกายสิทธิ์ซึ่งมาจากพัทยามาโดยตรงมาคุยกันเรื่องว่าหินต่างๆเหล่านี้คืออะไรวิธีใช้วิธีบูชาอย่างไรแต่ก่อนพบนะครับอาจจะต้องพบกับนะครับผู้มีประสบการณ์เขาบอกมาว่ามีคนรอสายคุยโทรศัพท์ ขอคุยหน่อยละกันนะครับแล้วคุยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอพักนิดหนึ่งนะครับสวัสดีครับคุณอุ๋ย
สวัสดี
อุ้ยหรืออุ๋ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมยังไม่บอกเบอร์โทรเลยรู้ได้ไงโทรเข้ามาติดแล้ว
อ๋อเปิดโทรทัศน์ดูอยู่
ครับผมครับผมอยู่จังหวัดไหนครับ
ที่ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนะครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวโทรหาอาจารย์ณิชานะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเราจะนะครับท่านโชคดีแล้วได้รับนะครับพระธาตุศิวลีและ
ค่ะ
พระธาตุเข้าบินนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมีอะไรจะถามมาพูดคุยหรือว่าทิ้งคำถามไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเจอกันเพราะเดี๋ยวจะคงโทรไม่ติดละ
ค่ะ
จะถามอะไรไหมเอ่ย
การเงินค่ะการเงินการงาน
โอ้โหนะครับแล้วดูดวงขอหลังไมค์ได้ไหมโทรมาเบอร์มือถืออาจารย์ 0875182299 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางนะครับเขาหลังไมค์ขอเบอร์นิดนึงนะครับขอเบอร์โทรกลับ
ค่ะ
สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับกับเรื่องธาตุกายสิทธิ์เหล่านี้นะครับ รอสักครู่เดียวครับ
เทพยากรณ์ แม่นยำทุกคำทำนาย ดวงการงาน การเงิน ความรัก พยากรณ์สดกับทีมงานชั้นครู ติดต่อได้ที่หมายเลข 1900 222 278 1900 222 069 ออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง